Skinhead ออกเลยเนาะ ปากแดงๆก็ไว้ใจได้กาแม่นบ่ มัดจุกก็ยังว่า โอ๊ยยังว่าอย่างมันบ่มีพี่แอล แต่ลุกเอายางก็สิยากอยู่กล้องข้อยสิเบลอข้อยเลยบ่ลุก บ่ได้ซื้อยางมามัดมีแต่ยางใหญ่ สาหัวเพิ่งแล้วนี่แหม สิปล่อยผม เอาพี่แต๋วแล่นก่อนนะเอาพี่แอ๋วแล่นก่อนนะ นี่เห็นบ่ เบลอแล้ว กล้องเบลออีกแล้ว เออ สิลงสิลงนี่ซะบ่กล้องนี่นะ อืมคัน มื้อใดก็ไว้ใจได้กากับกล้องนี่แหละ เป็นอุปสรรคกับกล้องมีปัญหามีอคติกับกล้องกล้องมีอคติกับหน้าข้อยพี่ อันนี้กล้อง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  ปากแดงๆก็ไว้ใจได้กา ห้องเขาเจ้า สวัสดีทุกเลิฟทุกไลค์สวัสดี1 ล้านดวงตรากับพี่แอลนะคะพี่แอล พี่แอลกินข้าวเช้ากับหยังพี่แอล ได้อะไรกินพี่แอลพี่แต๋วพี่แต๋วบ่แม่นพี่แอล ฮึ่งแอลฮึ่งแต๋ว ยิงแขวข้างพี่แต๋วเจ้า กินนึ่งปลานิล มื้อเช้าโอ๊ยอยาก กินพี่แต๋วพี่แต๋วอยากกิน อยากกินอยากกิน อยากกินหนึ่งปลานิ่นตัวใหญ่ๆเนาะ อุ้ยเว้าแล้วมื้อแลงไปซื้อปลาเผามากิน เมี่ยงปลาเผาอยู่บ้านเฮานี่พี่แต๋วพี่แอ๋ว พี่แต๋วแต๋วกับแอ๋ว ไปซื้อปลานิ่นไปซื้อปลานิ่นเอาไปซื้อปลานิ่นเผา ชุดละ200ห่อเมี่ยงเนาะพี่เนาะแซ่บ แต๋วแต๋วนั่นแหละ พี่แต๋วพี่แต๋ว พี่แต๋วพี่แต๋วพี่แต๋วตาฮักนะพี่แต๋ว ที่ว่าภายใน ความกายซ่อนมา ยามมื้อเช้ากินมาหลาย ขอบคุณค่ะพี่แต๋วนะคะสำหรับดอกไม้ดอกกุหลาบแดง ดอกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ ให้เธอรักเธอ เธอผูกพัน ตามต่อไปไม่ไหว แต่อยากเป็นตัวฉัน ก็ ฉันจะ ใช้ชีวิตมา รัก